สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่เกม Colony Survival Part ที่ 20 แล้วนะคะ เราสร้างกันมาไกลมากนะคะ part ที่แล้วเราสร้างปราสาทนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสังเกตว่ามีตัว flax seed ตัว seed เนี่ยค่ะ seed เมล็ดนะคะ ออกมาเยอะมากเลย มี wolfsbane นะคะ hollyhock flax seed แล้วก็เบอร์รี่ แล้วก็นี่อะไรอีกอะ acarnot นะคะ ซึ่งตัว flax seed อะเรามีน้อยมาก ดังนั้นพี่ปุ๊กก็เลยมีความคิดว่าจะไปสร้างแปลงนาตรงนู้น โอ้โห นี่มองจากห้องทำงานแบบว่ามันสวยมากเลยนะเนี่ย โอ้ ถ้ามองออกไปนะคะ ตรงนู้นเหลืองๆตรงนู้นนะคะ คือแปลงนาของเรา เดี๋ยวจะบินไปดู ค่อยๆบินไปดูจะได้ไม่เวียนหัว ทำไมภาพมันแบบ มันดูตาลายตาลายไงก็ไม่รู้ นะคะ สังเกตนะคะ ดอกไม้แต่ละดอกก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้รู้สึกว่า เดี๋ยวนะ อันนี้มันจะเป็นอะไร wolfsbane นะคะ อันนี้ hollyhock เออไม่ใช่ อะไร acarnot อะไร acarnot เนี่ย มันอ่านว่าอะไรนะ ทำไม acarnot seed นะคะ ตัวนี้ wolfsbane acarnot seed ตัวนี้เป็น hollyhock ใช่ แล้วก็ตัวนี้คือ flax seed ค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็คือเป็นข้าวเลยค่ะ ข้าวเรามีข้าวน้อยมากเลย ข้าวนี่เรายังทำไม่เพียงพอนะ แล้วก็พี่ปุ๊กก็ตัดขาดนะคะ ตั้งแต่สังเกตพื้นที่มีแบบนี้ค่ะ ที่มีพี่ปุ๊กทำทางเดินน่ะ คือโซนตรงนี้ค่ะ โซนตรงเนี้ย พี่ปุ๊กตัดขาดนะคะ คือส่งคนมาทำนา แล้วเวลาตอนกลางคืนให้เขามานอนในตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะไม่มีซอมบี้เกิด เพราะว่ามันเกิดแล้วมันจะเดินไปธงไม่ได้ มันก็จะเกิดเฉพาะตรงขอบๆ ซึ่งไม่รู้ว่าจะสร้างทหารมาทำไม เพราะยังไงซอมบี้มันก็ไม่เกิดอยู่แล้วเนาะ อันนี้มีความคิดเฉยๆนะว่าอาจจะนะ maybe อาจจะทำต่อชั้นใต้ดิน ต่อจากตรงนู้นมาตรงนี้ดีไหม ต่อมาเพื่ออะไร <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าจะต่อมาเพื่ออะไร ตอนนี้ก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนของชาวนาของเรา นี่เกษตรกรของเรา ให้เขาทำงานแล้วก็ส่งของมาให้กับเรานะคะ เดี๋ยวเราขอเช็คก่อนว่าตอนนี้นะคะ มีอะไรที่ขาดเหลือบ้าง ขนม คนทำขนมปัง คนทำขนมปังนะคะ คนทำขนมปังเขาบอกว่าแป้งเนี่ยมันน้อยมาก เพราะว่าเราผลิตแป้งน้อยมากนะคะ แป้งก็ใช้ตัวนี้ค่ะ grinding limit นะคะ แสดงว่าตัวเนี้ย ตัวคนโม่แป้งเนี่ยเขามีน้อยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าคนโม่แป้งเนี่ยเขามีกี่คน ฮึบ ฮึบ ไปดูห้องครัว ห้องครัวอยู่ชั้นนี้ นี่ไงคนโม้แป้ง โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่ขนมปังคนโม้แป้งมีอยู่แค่3คนเองเหรอ มีอยู่แค่4คนเองเหรอ เฮ้ย ฉันทำน้อยขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยจริงด้วย ดังนั้นนะคะ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง สร้างห้องให้กับคนโม้แป้ง รู้สึกว่าสร้างได้เละเทะมากเลย เดี๋ยวนะ คือตึกนี้มันเหลือไง เอาไงดี เอางี้ดีกว่า ตึกที่เกี่ยวกับการทำอาหาร พี่ปุ๊กขอยกตึกที่เตี้ยที่สุด คือตึกนี้ โอเค ตึกนี้นะคะ จะเป็นตึกที่เกี่ยวกับการทำอาหาร ปึ๊บ 2ชั้นก็พอมั้ง เดี๋ยวพี่ปุ๊กขอใส่พื้นดินก่อน เดี๋ยวจะให้พื้นดินสวยๆ เราจะไม่นั่งทำบนหญ้านะคะ มาลงแมลงอาจจะโดนข้าวก็ได้ ถ้าเกิดนั่งทำบนหญ้านี้ ก็ต้อง คอยดายหญ้าแป๊บนึง คอยตัดหญ้าแป๊บนึง เอาละค่ะ ในที่สุดพี่ปุ๊กก็สร้างห้องครัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในหอคอยอันนี้นะคะ คือหอคอยที่อยู่อันเล็กๆที่อยู่ทางขวามือสุดของ ปีกขวาของปราสาทเรา ทำเป็นประตูตรงนี้เอาไว้นะคะ นี่พอเข้าไปข้างในก็มันก็โล่งๆเปล่าๆไม่มีอะไร เดี๋ยวพี่ปุ๊กใส่บันไดก่อน มันจะได้ก้าวง่ายๆ ปึ๊บ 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 มันจะได้ก้าวขึ้นง่ายๆ ปึ๊บ นี่นะคะ นี่ก็คือชั้น 3 แหละ ชั้น 4 นี่ก็คือเกือบจะติดกำแพง เอ้ย ไม่ใช่ เกือบจะติดหลังคาเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ตึกนี้ก็คือ ห้องครัวของเรา เดี๋ยวจะทำตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไว้ทำเป็นทางเดินด้วยนะคะ เดี๋ยวทางเดินค่อยๆทำ แป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆ ค่อยๆทำ ตรงนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะให้คนโม้แป้งเนี่ยอยู่2ชั้นล่าง แล้วก็คนทำขนมปังอยู่2ชั้นบน เรามีตัว กรีนสโตน อยู่30 โอเค แล้วก็มีที่ตรงนู้น เดี๋ยวเอามาย้ายมาด้วย 3 4 5 วิธีการให้เขาทำก็ เอาไงดี <laughs> จะตั้งยังไง ฮึบ ฮึบ ตั้งอย่างนี้ดีไหมเนี่ย ฮึบ ฮึบ เพื่อให้ได้มากที่สุด อ้าว แล้วทำไมเราถึงทำฝั่งนี้ โอเค โอเค 3 4 7 อันนี้เราลองตั้งใหม่ดูไม่เหมือนแบบเวอร์ชันเก่าๆ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ อันนี้ก็ได้ 1 2 3 จะเอาให้มากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องการเยอะที่สุดเลย ต้องสร้างเพิ่มอีกนะคะ plank กับ stone brick plank กับ stone brick ปึ๊บ plank plank เยอะมาก ปึ๊บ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  สร้างไว้เยอะๆ โอเค เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ก็ ปึ๊บ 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 คือแบบ เดินกันตายอ่ะ แล้วก็ใส่รังตรงนี้ รังตรงนี้ โอเค แค่นี้ก็คนทำเพียบเลยนะคะ มาดูหน่อย ดู โอเค แล้วอย่างนี้อีกสักชั้นหนึ่งนะคะ เราจะทำให้มันเป็นห้องครัวที่ใหญ่มาก ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย ยังไง แล้วคนตรงนี้มันจะได้ทำงานไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อย มันจะยืนได้ไหมเนี่ย คนตรงเนี้ย ยืนได้อยู่ โอเค ปึ๊บ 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 จึ๊บ โอ้ย ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ 1 2 3 อะไรประมาณนี้ ปึ๊บ จะบอกว่าเตียงนอนเริ่มไม่พออีกแล้วนะ <chuckles> ห้องนอนเราต้องทำเยอะๆเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โห เหลือตั้ง2อัน แต่ว่าไม่เป็นไร ก็เก็บเอาไว้ในสต็อก นะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ข้างบนเนี่ยเราก็ทำเป็นที่ทำขนมปังนะคะ ก็คือตัวโอเว่น โอเว่นนี่ ทำเอาไว้ 30 ซึ่งไม่พอแน่นอน จัดวิธีเรียงเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ต้องหันหน้ามาทางนี้ เดี๋ยวมันทำงานไม่ได้ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะหมดแล้ว oven ก็ใช้ copper part กับ stone brick copper part นี่เอ้ยไม่ใช่นี่ steel copper part นี่ก็ copper part copper part โอเค ปุ่ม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  ไม่พอ มืดแล้วอะ โอเค จะบอกว่าตัวตอนนี้นะคะเรามีตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว <laughs> lantern อะตัวโคมไฟนะคะเราสามารถสร้างได้แล้วค่ะพี่ปุ๊กอัปเกรดตัวโคมไฟแล้ว ก็ตอนนี้กำลังจ้างให้พนักงานเขาสร้างให้อยู่เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึงว่ามาหรือยัง ปึ๊บ ปึ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องอาหารไม่มีจะกินแล้ว ปึ๊บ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  2 3 4 5ปึ๊บ โอเคตรงนี้นะคะตอนนี้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเอาที่ตรงนู้น ที่ทำงานเก่าเรา ปึ๊บปึ๊บทะลุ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  ชั้นไหนนะชั้นนี้นะคะชั้นนี้เราต้องเอาออกให้หมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ชั้นนี้ ก็จะกลายเป็นห้องว่างค่ะไว้เดี๋ยวเราค่อยคิดว่าเราจะเอาอะไรมาใส่ดี ย้ายค่ะห้องทำงานห้องครัวแยกไว้ต่างหาก tower หนึ่งเลย ปึ๊บ เอ้ยตก ปึ๊บหมดยัง มีตรงนี้อีก โอเค แล้วก็เอาไปใส่ที่ตึกนู้น มันมืดจังเลยเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  2 3 1 2 1 2 3 1อ่ะหมดพอดีอะ อะไรมันจะหมดพอดีเนี่ย ขออีกสัก4อันเนาะ2 3 4โอเค โอ้ย ผิด โอ้ย ผิด เฮ้ย มันหันหลังชนกันไม่ได้ ลืม 2 3 แสดงว่าข้างล่างพี่ปุ๊กก็ทำผิด เดี๋ยวใส่นี้ก่อน ปึ๊บ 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 นี่อะค่ะ เรามีโคมไฟแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นที่ ในบ้านเราอะ เราก็จะใส่โคมไฟ ปิ๊บ สว่างไหม เฮ้ย อันนี้ได้ อันนี้ได้ เดี๋ยว ปึ๊บ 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 โอเค นี่สว่าง มันสว่างทะลุออกมาข้างนอกไหม โอเค โอเค นี่นะคะ ในบ้านเราก็ควรจะใช้โคมไฟ สวย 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 ติดตั้งโคมไฟ เดี๋ยว ติดตั้งไม่ตรง มันต้องอยู่กลางบ้าน อ๋อ สวย อันเดียวพอ ตรงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ มันต้องอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ โอเค อันนี้ก็ อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ อยู่ตรงนี้ เอ้ย เฮ้ย ไม่ตรง มันต้องอยู่ตรงกลางห้องนะคะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้นะคะ โอ้โห มีงานเพิ่มมาอีกประมาณ 141 งาน แต่ว่าเตียงเรามีไม่พอนะคะ เราจะต้อง ทำหอเตียงเพิ่มอีกหรือเปล่า โอ้ย เตียงไม่พอ จะให้เขานอนที่ไหนดีล่ะเนี่ย ก็คืออยากจะทำหอคอยกับหอนอนต่างหาก หอคอยนี่พี่ปุ๊กจะทำเป็นหอคอยสำหรับงาน ส่วนถ้าเกิดจะเป็นที่นอนก็คงจะทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ว่าเราจะให้เขานอนตรงไหนได้บ้าง เพราะนี่ก็เอาเตียงมาเต็มตรงนี้แล้วนะเนี่ย อาจจะมีการขยายนะคะ ขยายหอนอนตรงนี้มา เนื่องจากตรงนี้นะคะ ซอมบี้มันไม่เกิดแหละ เดี๋ยวพี่ปุ๊กเคลียร์ที่แป๊บนึง หรืออาจจะทำตรงนี้ให้เป็นหอนอน ก็เดี๋ยว <laughs> เอาใส่ไปก่อน ขี้เกียจทำตอนนี้ เอาละค่ะ พี่ปุ๊กก็ใส่เตียงเอาไว้ตรงนี้นะคะ ชั่วคราวไปก่อน ให้ชาวโคโลนีเขานอนตรงนี้ก่อน เอาล่ะ แล้วพี่ปุ๊กก็จ้างพนักงานมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเขานะคะ เขาจะเดินทางมา มันจะเดินมาจากทางไหนวะ เขาจะเดินมาจากทางไหนวะ เดี๋ยว โอ้ ตกกระจายหมดเลย นี่นะคะ ชาวทำขนมปังของเรา เดี๋ยวมันต้องมีมากกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่างานมันเยอะมากเลยนะคะ มันต้องมีมากกว่านี้นะเนี่ย หรือว่าในนี้มันซ้อนกันหลายๆคนก็ไม่รู้เหมือนกัน มา แล้วเขาก็มาห้องครัวใหม่ของเรา ประจำที่นะจ๊ะ ฮึบฮึบ โห โห เดินกระตกกันหรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะ คนนี้ก็เขาก็โม่แป้ง คอยโม่แป้ง เอาเมล็ดข้าวมาโม่นะคะ มี2ชั้น ชั้นนี้ก็ด้วยนะคะ นี่โม่แป้ง โม่แป้ง ชั้นต่อไปทำขนมปัง โอ้โห ขนมปังเพียบเลย ชั้นนี้ก็ทำขนมปัง เฮ้ย คนมายังไม่ครบเลย นี่ไง พูดปุ๊บก็มาปั๊บ ไหนดูซิ แล้วข้าวเรามีเยอะไหม โอ้ ข้าวเร็วมากเลย ตอนแรกมีเกือบ โอ้โห หลายพันเลยนะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้ข้าวหมดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ ข้างนอกเขาก็กำลังเก็บอยู่ ความจริงข้างนอกแปลงนาเยอะมากเลยนะ เอามืดแล้วเหรอ มืดแล้วนะคะ ชาวนาก็ทยอยกันเข้านานะคะ โอ้โห ตรงนี้นะคะ มีงานหลายอย่าง คนทำก็เลยแบบว่าสีสันเสื้อแบบมีหลายสีมาก ทยอยเข้าไป เห็นมันเดินต้องเดินแอบๆ เฉพาะตรงด้านหน้าเนี่ย เดี๋ยวทำกว้างๆให้แล้วกัน จะได้เดินง่ายๆ นี่เข้าไปดูหน่อยสิ ลืมไปนะคะ ว่าตรงนี้มันยังไม่ได้จุด ไม่ได้ใส่ไฟเลย ทำตึกเดียวด้วยเนี่ย เอา อันนี้ ตอนสร้างแล้วลืมเอาออก ฮึบ โอเค เฮ้ย เอาละจ้าทุกคน ฉันจะจุดไฟให้นะเธอ 2 อันก็พอ เบี้ยว นี่ โคมไฟ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่บันไดให้เลย ฮึบ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยค่ะ ก็ part นี้นะคะ เราก็ทำห้องครัวเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ เรารู้สึกว่านะคะ จะบอกว่า หลังๆนะคะ เกมกระตุกค่ะ การ์ดจอพี่ปุ๊กก็ 970 นะคะ GTX แล้วก็แรมนี่ประมาณ 8 กิกได้ โอ้ย ทำไมกระตุกอย่างนี้ ตึกตรงนี้รู้สึกว่ามันมืดๆด้วยอะ อาจจะต้อง เราอยากจะเจาะหน้าต่างให้เขา เจาะตรงนี้ดีกว่า อันนี้ก็เจาะตรงนี้ ฮะ อ๋อ โอเค แล้วก็ใส่สีแดงเนาะ ให้มันเหมือนตึกอื่นๆนะ เพื่อความสวยงาม ปึ๊บ ผิด ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย ไม่น่าเชื่อ มันช้ามากเลยเนี่ย เอาแล้วนะคะ ก็ใกล้จะถึงจุดอวสานของเกมนี้แล้ว <laughs> ว่ามันช้ามากเลย ไอ้ตรงนี้นะ ถ้าพี่ปุ๊กเอาออกแล้วเอาเป็นตัวโคมไฟใส่แทนจะสวยกว่าไหม เฮ้ย สวยกว่านะ พี่ปุ๊กว่าสวยกว่า เดี๋ยวเราจะเอาออกนะคะ แล้วก็เอาเป็นโคมไฟใส่แทน ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ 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 มีตรงนี้อีก เฮ้ย ทำไมมี monster มาฆ่า ทหารของเรา ปึ๊บ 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 เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะลองรีเกมดูอีกรอบหนึ่งนะคะ จะลองปิดแล้วเปิดใหม่เราจะได้ดูกันว่ามันเป็นที่ มันจะช่วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวคอยดูนะ เอาละค่ะ พี่ปุ๊กลองรีเกมอีกรอบแล้ว ปรากฏว่าตอนนี้มันเช้าพอดี โคโลนี่นะคะ ไม่กระตุกนะคะ ชาวโคโลนี่ไม่กระตุก เฮ้ย เฮ้ย หรือมันกระตุกวะเนี่ย ตกหรือไม่กระตุก กระตุกหรือไม่กระตุก ไหนดูดิ เรามานั่งดูคนออกมาทำงานหน่อยดิ อึ๊บ แปลงนาเราก็เหลืองอร่ามมากเลย สวยมากเลย รู้ป่ะ พี่ปุ๊กนั่งทำเอง ขุดเอง ใช้ชาวโคโลนีขุดอะ แต่ใช้เวลานานมากเลยนะคะ กว่าจะทำแปลงนาพวกนี้เสร็จ ปรากฏว่านะ ตอนนี้นะคะ ตัวเกมกระตุกอยู่นะคะ ชาวโคโลนีเดินกระตุกกระตุกนิดนึง เดี๋ยวยังไงพี่ปุ๊กก็ขอไป ล้างคอมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้ว กลับมาเล่นใหม่นะจ๊ะ ก็รออีกสักวันหนึ่งด้วย ช่วงนี้พี่ปุ๊กคออักเสบ ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่พัดหน้าจ้า บ๊ายบาย